สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ Maitao Channel นะคะจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับค่าจัดการศพตามประเพณีของผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ เมื่อเสียชีวิตนะคะ ญาติหรือลูกหลานนะคะ ทราบหรือไม่ว่ามีสิทธิ์ได้รับเงินค่าจัดการศพตามประเพณีหรือเงินค่าจัดการศพผู้สูงอายุนะคะจำนวนรายละ สามพัน บาทนะคะ โดยจะมีเงื่อนไขนะคะว่าสามารถที่จะไปรับได้ที่ไหน และต้องมีคุณสมบัติอย่างไรกันบ้างนะคะ ไม้เท้าเล่าเรื่องนะคะ ได้ไปศึกษาข้อมูลนะคะ ได้ทราบว่ารัฐบาลโดยกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์นะคะ จะช่วยเหลือในเรื่องของการจัดการศพผู้สูงอายุรายละ สามพัน บาทนะคะ ตามประกาศกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เรื่องการสนับสนุนการสงเคราะห์ในการจัดการศพตามประเพณี เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมานะคะ ดำเนินงานโดยกรมกิจการผู้สูงอายุค่ะ สำหรับคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับค่าจัดการศพนะคะ ก็คือข้อหนึ่งนะคะ มีเงื่อนไขอยู่ว่าจะต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และข้อสองนะคะ จะต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีสัญชาติไทย ส่วนข้อสามนะคะ เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ผู้สูงอายุคนนั้นนะคะ จะต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยกเว้นว่าผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ตรงนี้จะต้องให้ผู้อำนวยการเขต หรือนายอำเภอ กำนัน หรือผู้ใหญ่บ้าน หรือนายกเทศมนตรี หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายกเมืองพัทยา หรือประธานชุมชนเป็นผู้รับรองค่ะ และเงินสงเคราะห์ตรงนี้นะคะ ก็ยังรวมถึงผู้สูงอายุที่อยู่ในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ สถานสงเคราะห์ สถานดูแล สถานคุ้มครอง หรือสถานใดๆของรัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ดำเนินการในลักษณะเดียวกันค่ะ ซึ่งจัดการศพตามประเพณีโดยมูลนิธิ สมาคม วัด มัสยิด หรือโบสถ์ค่ะ แล้วเราจะใช้สิทธิ์ได้อย่างไรนะคะ ก็คือลูกหลานหรือญาตินะคะของผู้สูงอายุที่ได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ก็จะต้องยื่นคำขอภายในกำหนด หก เดือนค่ะ นับตั้งแต่วันที่ออกใบมรณบัตรนะคะ เอกสารที่ใช้ในการยื่นคำขอนะคะ ก็ได้แก่ใบมรณบัตรของผู้สูงอายุนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้สูงอายุนะคะ บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรอื่นๆที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่าย หรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่ยื่นคำขอนะคะ กรณีจัดการศพตามประเพณีโดยมูลนิธิหรือสมาคมวัด มัสยิดหรือโบสถ์นะคะ ก็ให้แนบ หนังสือแสดงการจดทะเบียนหรือใบอนุญาตให้สร้างจัดตั้งหรือดำเนินการดำเนินงานของมูลนิธิสมาคมวัด มัสยิดหรือโบสถ์ไปด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีแบบขอรับเงินสงเคราะห์และรับรองผู้รับผิดชอบในการจัดเงินสงเคราะห์ตามประเพณีไปด้วยนะคะสำหรับกรณีผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ แต่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือยังไม่ได้รับการลงทะเบียนนะคะ ก็ให้ผู้อำนวยการเขต นายอำเภอ หรือกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน หรือนายกเทศมนตรี หรืออาจจะเป็นนายยกองค์การบริหารส่วนตำบล หรือนายกเมืองพัทยานะคะ หรือประธานชุมชนนะคะ เป็นผู้รับรองค่ะ สำหรับผู้สูงอายุที่อยู่ในศูนย์พัฒนาการจัดการสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุนะคะ หรือสถานสงเคราะห์ สถานดูแล สถานคุ้มครอง หรือสถานที่ใดๆของรัฐ หรือองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นที่ดำเนินการในลักษณะเดียวกันนะคะ ก็ให้หัวหน้าหน่วยงานนะคะ เป็นผู้รับรองค่ะ และสถานที่ที่เราสามารถที่ไปยื่นขอรับค่าจัดการศพผู้สูงอายุได้นะคะ ก็สามารถไปยื่นได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะคะ หรือที่เรียกว่าพมจ.นะคะ หรือไม่ก็ที่ว่าการอำเภอ สำนักงานเทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ ที่เราอยู่ในความรับผิดชอบของเขานะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะสำหรับการติดตามจนจบคลิปนะคะสำหรับคลิปอื่นๆด้วยนะคะ ก็ Maitao Channel หวังอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบนะคะ เราจะได้ไปใช้สิทธิ์นะคะ ในเรื่องของเงินสงเคราะห์นะคะสำหรับญาติที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์จากรัฐบาลนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Maitao Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ